สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่หายไปนานเลยทีเดียวนะครับสำหรับคลิปการรีวิวกีตาร์นะครับ วันนี้ผมมีตัวใหญ่รุ่นใหญ่มาฝากนะครับ รุ่นใหญ่ไฟกระพริบ Takamine DMP 50S นี่ครับ ตัวนี้สินค้าเพิ่งมาใหม่นะครับ สินค้าเพิ่งได้มาใหม่ สภาพก็ประมาณสัก 90 แล้วกันนะ 90 มีริ้วรอยตามอายุของมันนะครับ เพราะว่ามันก็อายุเยอะแล้วนะครับ หลายปีละนะครับ ริ้วรอยตรง pickguard ก็จะมีรอยข่วนเป็นรอยข่วนขนแมว เหมือนรอยแบบเหมือนเล็บฮะบ้างนะครับ ตรง pickguard ตรงนี้นะครับ เหมือนเขาตีคอร์ดแล้วมือมันหรือ pick หรืออะไรมันไปโดนนะครับ แล้วก็ด้านตรงนี้ด้านข้างก็จะมีรอย เป็นรอยไม่ใช่รอยแตกนะฮะ เป็นรอยข่วนนิดหน่อยนะครับ ตรงอื่นๆก็มีบ้างแต่ไม่ชัดนะครับ ไม่มีฝ้านะครับ ด้านหลังก็ค่อนข้างที่จะสวยงามสมบูรณ์นะมีขนแมวนิดๆนะครับ คอก็มีริ้วรอยนิดหน่อยนะครับ มีรอยกระแทกตรงนี้แต่ไม่แตกนะ ไม่ใช่เนื้อไม้แตกบุ๋มเข้าไปนิดเดียวนะฮะ ส่วนหัวก็ไม่มีอะไรเสียหายนะครับ มีรอยถลอกตรงนี้นิดหน่อยนะตรงปลายหัว นิดเดียวเองนะครับ ส่วนลูกบิดทำงานปกตินะครับ เรามาดูสเปคคร่าวๆก่อนนะครับ ผมก็ไม่ได้ปกติผมรีวิวกีตาร์ในช่องผมทุกท่านก็จะเห็นว่าผมไม่ค่อยได้พูดถึงเรื่องของสเปคของกีตาร์เท่าไหร่ สเปคก็จะพูดกันคร่าวๆนะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นรุ่นใหญ่เหมาะมากนะครับสำหรับนักดนตรีมืออาชีพนะครับ ตัวนี้เป็นไม้หน้าเป็น top solid spruce นะฮะ ซึ่งเป็นไม้คุณภาพเกรดพรีเมียมนะครับ เกรดดีเลยนะครับ แล้วก็ไม้ข้างกับไม้หลังนี่เป็น rosewood นะฮะ rosewood คุณดูฮะ คุณดูลายไม้ rosewood ดูสิฮะ ลายไม้อย่างสวยครับ เป็นไม้สองแผ่นประกบกันนะครับ ดูด้านข้างนะฮะ ลายไม้สวยมากนะครับ ด้านหน้านี้ก็สวยนะฮะ เนี่ยขนาดดูในกล้องยังเห็นชัดเจนเลยเห็นไหมฮะ ลายไม้นี่สวยมากนะครับ แล้วก็ภาคไฟฟ้าตัวนี้จะเป็น CT4 DX นะฮะ เป็นรุ่นตรงรุ่นของมันเลยนะครับ แล้วก็ทุกส่วนทำงานปกตินะครับมี tuner ก็ทำงานปกตินะฮะเนี่ยผม tuner ให้ดูนะฮะ เมื่อกี้ผมซื้อสายผมเปลี่ยนสายใหม่นะ ผมเปลี่ยนสายใหม่ให้นะตัวนี้เพิ่งเปลี่ยนเลยนะฮะ มันก็เลย สายมันก็เลยยังเพี้ยนอยู่นะฮะ ได้แล้วฮะ ไม่น่าจะได้ยินเสียงนะเพราะว่าไมค์มันอยู่ตรงนี้ <laughs> ตัวนี้ผมบอกได้เลยว่าตรง bridge กับ fingerboard นี่เป็น ebony นะฮะเป็นไม้ ebony นะฮะสีดำสวยเลยนะครับดูกันใกล้ๆนะฮะ แล้วก็คอเป็นมะฮอกกานีนะฮะ เนี่ยฮะคอเป็นมะฮอกกานี ลูกบิดก็ฮาร์ดแวร์ก็จะเป็นสีทองนะฮะ สนใจก็นี่ฮะเพจ ที่ขึ้นด้านล่างนี้นะครับเข้าไปกดติดตามเพจกันได้นะครับ เดี๋ยวทีนี้เรามาฟังเสียงผมจะ เล่นภาคไฟฟ้าให้ดูนะครับ ผมปรับไม่ค่อย นั่นเท่าไหร่นะครับผมจะปรับเอาเฉพาะว่าผมฟังเสียงแล้วมันโอเคผมก็จะปรับเอาเล่นประมาณนี้นะครับให้ฟังเสียงกันแล้วกันนะครับว่าคุณภาพเสียงมันโอเคลืมบอกไปว่าตัวนี้มาพร้อม hard case ตรงรุ่นนะครับเป็น hard case ของมันแท้ๆเลยนะครับตัวนี้ฮะเป็น hard case ของรุ่นนี้เลยนะครับ hard case ก็จะมี hard case นี่ยังสวยอยู่เลยนะครับแล้วก็มีกุญแจให้ด้วยนะฮะในกล่องก็จะมีสายสะพาย hard case นะครับแล้วก็มีคู่มือมีใบเกิดของตัวนี้นะฮะมีใบเกิดของตัวนี้ด้วยนะครับอยู่ในกล่องนะฮะ ผมไม่ได้เอาออกมาให้ดูนะครับ เดี๋ยวลองตีคอร์ดให้ดูนะ ผมทำความสะอาดให้ในระดับหนึ่งเลยนะครับ ก็คือ fret ที่ผมขัดให้ใหม่เลยนะฮะขัดให้ตัวนี้คือใสกิ๊กเลยนะ fret fingerboard ผมก็ขัดนะครับ ลงน้ำยาเคลือบ fingerboard นะฮะ บิดอย่างนี้ลงน้ำยาเคลือบไว้แล้วนะครับ แล้วก็เช็ดคอเช็ดอะไรทำความสะอาดนะครับ ปรับคอให้ประมาณหนึ่งนะครับ แต่สำหรับท่านใดที่ได้ไปนะฮะอาจจะไม่ชอบ action นี้ก็สามารถที่จะไปให้ร้าน ที่เขาเป็นช่างทำกีตาร์หรือเขามีความชำนาญในด้านกีตาร์ในการปรับแต่งให้อีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ ผมจะทำนิดๆหน่อยๆเพราะว่าผมไม่ทำเยอะเพราะว่าผม กลัวว่าเดี๋ยวมันจะมีปัญหานะครับ ก็ส่วนใหญ่กีตาร์ทุกตัวที่ผ่านจากมือผมไปก็จะ ปรับให้นิดหน่อยนะฮะ แล้วก็ให้ลูกค้าไป ให้ช่างที่เมืองไทยนะครับ ที่บ้านเราปรับให้อีกทีหนึ่งนะครับ ไปตกแต่งให้อีกทีหนึ่งนะครับ ผมไม่ต้อง อย่าง saddle นี่ผมไม่ปรับเลย ผมจะไม่ขัดไม่อะไรให้เลยนะฮะมันอาจจะสูงไปหน่อยหรือเตี้ยไป หรือ สูงอะไรยังไงก็ไปให้ช่างเขาทำให้ดีกว่านะครับ เราไม่มีความชำนาญก็ฉะนั้นก็ ทำให้ในประมาณหนึ่งนะครับ ก็เอาเป็นว่านะครับสำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะได้เป็นเจ้าของนะครับกีตาร์ตัวนี้ก็ ทักทายมาได้นะครับ ที่เพจที่ขึ้นให้นี้นะครับ แล้วก็ฝากติดตามช่อง YouTube ช่องนี้ด้วยนะครับ ติดตามกันนะครับ อยากได้กีตาร์รุ่นไหนนะฮะยี่ห้ออะไรนะครับ ลองทักทายมาพูดคุยกันได้ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ฉันรู้ควรรักเธออย่างไร พอรู้ความจริงเป็นเช่นไร ฉันรักเธอเพราะใจอยากให้ ใช่รัก เพียงเพื่อ ครอบครอง